รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เสนอรายการ แรงบันดาลใจแห่งความหวัง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับช่วงเวลาของค้นหามาเล่ากลับมาพบกับท่านผู้ฟังเช่นเคยแล้วครับทีมงานไปค้นหาเรื่องราวและผมก็นำมาเล่าสู่กันฟัง 11:10 น.ถึงเที่ยงวันของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ครับเอกพงษ์นพสกุลครับ ปัจจุบันนี้เป็นนักสื่อสารมวลชนอยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ครับที่นี่เป็นที่ที่ผมใฝ่ฝันเพราะว่าเมื่อก่อนนี่เป็นคนที่ฟังวิทยุมาตั้งแต่เด็กๆเพราะเรามองไม่เห็นความพยายามก็คืออยู่ที่ตัวเราเองก็คือการเรียนมีโอกาสก็เรียนไป เรียนม.ปลายก็ค้นพบตัวเองมากขึ้นว่าตัวเองต้องมาอยู่ด้านนี้แล้วก็ได้เข้ามาทำงานอยู่ที่นี่4 ปีแล้วครับ ตอนนี้มีรายการค้นหามาเล่าก็เป็นรายการสาระสบายๆก่อนเที่ยงก็นำเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์มาเล่าให้ฟังแล้วก็ข่าวสารที่น่าสนใจแล้วอีกรายการหนึ่งชื่อสถานการณ์ข่าวทั่วไทยก็จะเป็นการสรุปข่าวในรอบวันที่จะนำเสนอ ช่วง 4 โมงเย็นตอนอนุบาลจนถึงประถมศึกษาเนี่ยผมเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานีอันนี้เป็นโรงเรียนเฉพาะทางที่สอนคนตาบอดอย่างเดียวที่โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้เนี่ยเขาจะ ให้ผมหมดอะทั้งวิชาการแล้วก็เรื่องของการดูแลตัวเองเพื่อที่จะให้เราก้าวมาได้ถึงทุกวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับผมนายศักดิ์สอนทองครับชื่อเล่นชื่อโอมครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็ประกอบอาชีพนวดแผนไทยครับ โดยการที่ผมเนี่ยก็จะทำนามบัตรนะครับก็คือจะไปแจก ให้กับ คนทั่วไปครับแล้วก็ให้เขาติดต่อกลับมาว่าใครสนใจจะนวดนะครับนวดแผนไทยผมคือจะเป็นนวดแบบคลายเครียดนะครับ
สวัสดีครับผม ชื่อนายวัชรินทร์ชูจันทร์นะครับ ตอนนี้เป็น นักกีฬาตัวแทน คนพิการทีมชาติไทยนะครับ ชุด พาราลิมปิกเกมก็สำหรับ รายการกีฬาที่เคยไปแข่งนะครับก็คือตอนปลายปี 2555 นะครับก็ได้ไปแข่งขันเยาวชนชิงแชมป์โลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้มา 4 เหรียญทองนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับและนี่คือรายการแรงบันดาลใจแห่งความหวังครับรายการที่จะมาเพิ่มความหวังและเติมเต็มกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกๆคนในทุกสัปดาห์ทางททบ 5 แห่งนี้นะครับวันนี้ผมเปิดรายการด้วยบทสัมภาษณ์จากบุคคล3ท่านครับ3ท่านนี้เป็นบุคคลที่สามารถสร้างคุณค่าในตนเองให้เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชุมชนและก็ในระดับประเทศและที่สำคัญกว่านั้น3ท่านนี้ล้วนมาจากที่มาเดียวกันก็คือเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นั่นก็คือโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ
โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นโรงเรียนรัฐบาล สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เปิดรับนักเรียนพิการ มีความบกพร่องทางการเห็น ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ มาเข้าเรียน โดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบกินอยู่ประจำในโรงเรียนโดยจัดบริการอาหาร 3 มื้อ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา เครื่องแต่งกาย และหอพักให้กับเด็กๆ เพื่อให้พวกเขามีโอกาสทางการศึกษา และต่อเติมอนาคตต่อไปในภายภาคหน้านั่นเองค่ะ
วันนี้เดินจนเหนื่อยแล้วยังหาผอ.ไม่เจอเลยไม่รู้อยู่ไหนถามทางดีกว่าครับน้องครับน้องครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออุ้มครับ เป็นลูกเสือ รุ่นใหญ่นะครับ แห่งโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ลูกเสือรุ่นใหญ่เพราะฉะนั้นน้องอุ้มต้องพึ่งพาได้แน่นอนน้องอุ้มพอรู้ไหมว่าผู้อำนวยการอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อ รู้ครับผมไม่มีปัญหาครับ
เหรองั้นพาพี่ตูนไปหน่อยได้ไหม
ได้ครับผมยินดีรับใช้ครับ
งั้นไปกันเลยครับน้องอุ้มครับ
ครับโอเค
ครับขอบคุณครับ
ถ้างั้นตามผมมาครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยไปกันเลยครับน้องอุ้มนำไปเลย
ท่านผอครับ
ครับสวัสดีครับว่าไงครับ
พอดีผมพาแขกมาส่งอะครับ
แล้วครับ
อ๋อผอ.ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผอ. ครับ พามาถูกด้วยเก่งมากเลยน้องอุ้มครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำภารกิจก่อนนะครับผม
ตามสบายเลยครับน้องอุ้มขอบใจมากเลยนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับแหมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่คนนี้พึ่งพาได้จริงถ้างั้นขออนุญาตนั่งคุยหน่อยนะครับผ
สวัสดีครับ
เชิญครับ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 
อ. ครับขอบคุณครับ และนี่คือบุคคลที่ผมกำลังตามหาอยู่นะครับท่านผู้อำนวยการนุกูลศรีขลาผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเปิดมานานหรือยังครับโรงเรียนนี้ครับ
โรงเรียนนี้เปิดตั้งแต่ปีพ.ศ.
2527 30 ปีพอดีครับ
โอ้2527 เปิดมา 30 ปีแล้วแล้วเปิดขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งเพราะอะไรครับ
ครับ อ๋อเพื่อดูแลนักเรียนตาบอดในโซน 14 จังหวัดภาคใต้ทั้งหมดให้มามีการศึกษาสำหรับคนตาบอดโดยเฉพาะ
นักเรียนที่มาเรียนที่นี่เนี่ย เข้ามาสมัครยังไงครับพ่อแม่ผู้ปกครองพามาหรือว่าเราไปหาเองด้านนอกครับ
นักเรียนที่นี่ครับเราก็ประกาศรับสมัครตั้งแต่อนุบาลเข้ามาเลย
ค่าใช้จ่ายยังไงครับ
ที่นี่เรียนฟรีครับ
ฟรีหมดเลย
เรียนฟรีตั้งแต่เข้าจนจบม.6 และการศึกษาพิเศษโดยเด็กพิการรัฐบาลเขาดูแลตั้งเรียนฟรี 15 ปีในระดับสพฐ.และเรียนฟรีจนจบป.ตรี
แล้วแบบนี้หลังจากจบการศึกษาที่นี่แล้วเนี่ยมีการส่งไปเรียนร่วมกับเด็กปกติทั่วไปไหมครับ
มีครับมีครับที่นี่เรามีเด็กตาบอดที่เราพัฒนาดีแล้วคือหมายว่าคือทักษะด้านวิชาการทักษะด้านการช่วยเหลือตนเองทักษะการดำรงชีวิตเก่งแล้วดีแล้วเป็นสินค้าแบรนด์เนมส่งออก
โอ้เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย
ส่งไปเรียนร่วมที่โรงเรียนมัธยมอยู่ที่สุราษฎร์อีก3โรงคือมัธยมพัชรกิติยาภา 3ศึกษาสงเคราะห์สุราษฎร์ธานี
ครับ อืม
และโรงเรียนยอดนิยมอันดับหนึ่งของสุราษฎร์คือโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาเด็กเรานี่คือม.ต้นและม.ปลายเรียนจากพวกเราและจบสามารถเรียนต่อในระดับมหาลัยได้
อืม
เชื่อว่านักเรียนกลุ่มนี้นะครับสามารถที่จะออกไปประกอบอาชีพและดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขเหมือนกับคนธรรมดา
ยายแก่จึงเก็บเงินจำนวนนั้น และเอากลับบ้านเผอิญแม่ได้ยินเข้า แม่จึงพูดว่า
เอาไปซื้อแม่มาคนหนึ่งซื้อคนที่เขาขายกัน
ก่อนที่จะมาสอบที่นี่นะคะ เราก็จะต้อง อ่านหนังสือค่ะอ่านทุกเย็นนะคะ แล้วก็ต้องไปทำการบ้านนะคะ ทุกเย็นนะคะ มันจะปล่อยให้งานค้างไม่ได้ค่ะ ไม่งั้นมันจะพอกพูนขึ้นเยอะ หนูอ่ะจะต้องเพิ่มความขยันให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ Number 6 A Hello Peter. Nice to meet you Christina.
เวลาครูเขาสอนนะถ้าหนูจำไม่ได้หนูก็จะถามเพื่อนข้างๆว่าครูเขาบอกว่าอะไรแล้วนะ พอหนูถามเพื่อนปุ๊บหนูก็จะจดเอาไว้ในสมุดเป็นสมุดเล่มเล็กของหนูเองอะค่ะแล้วก็มาทบทวนอีกทีค่ะว่าในวิชาพรุ่งนี้เรามีค้างงานอะไรไว้บ้างก็รีบทำให้เสร็จนะคะแล้วก็รุ่งเช้าได้พามาส่งค่ะการศึกษาเป็นสิ่งที่ดีอะถ้าสมมุติเราไม่ได้ศึกษาอะไรเลยถึงเราโตขึ้นไปใช่ค่ะว่าเราโตขึ้นไปได้ความรู้รอบตัวมีเยอะแต่ถ้าเราอ่านหนังสือไม่ออกอะไรไม่รู้เรื่องก็ไม่สามารถจะไป สอนลูกสอนหลานได้อะ
พูดมาถึงขนาดนี้ผมอยากเห็นของจริงแล้วครับผอ.งั้นเริ่มตั้งแต่พื้นฐานห้องเรียนอักษรเบรลก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
พอจะมีใครพาผมไปเยี่ยมชมได้บ้างไหมฮะ
มีครับเดี๋ยวผมให้นักเรียนกลุ่มนี้พาไปได้นะครับ
อ๋อฮะ
เอาเด็กๆพาพี่ตูนไปหน่อยได้ไหม
โอ้โห
พี่ตูนคะพร้อมไปห้องเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับไปกันเลยไหมไปกันเลย อ๋อห้องนี้ใช่ไหมครับที่ผอ.บอกว่าสอนอักษรเบรลให้เด็กอนุบาลกัน
เด็กๆเข้ามานั่งเลยค่ะ
คุณครูเรียกเข้าห้องแล้วไปไปไปเข้าเรียนกัน
เอาเร็วๆค่ะ
นี่นั่งประจำที่เลยสวัสดีครับคุณครูครับนี่คือน้องๆที่จะมาเรียนอักษรเบรล
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชั้นอนุบาลหมดเลยนะฮะอยากถามว่าอักษรเบรลนี่จำเป็นไหมว่าต้องเรียนในเด็กที่มีการบกพร่องทางการเห็นทุกคนหรือว่าเลเวลของแต่ละคนเนี่ยจะเห็นมากเห็นน้อยต่างกันไปต้องเรียนเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ อักษรเบรลเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็นค่ะแต่ส่วนหนึ่งที่เด็กที่
ครับ
low vision หรือว่ามองเห็นเนี่ยเราก็จะใช้หนังสือ ปกติแบบนี้นะคะ
Low vision คือเห็นจางๆ
ค่ะ ก็คือ แล้วแต่ระดับสายตาแต่ละคนนะคะก็คือหมายถึงว่าสามารถที่จะเรียนรู้อักษรธรรมดาได้ส่วนถ้าน้องที่มองไม่เห็นเลยหรือน้องที่มีความบกพร่องทางการเห็นนะคะอุปกรณ์ที่สำคัญคือตัวนี้นะคะ
อ๋อ นี่คือ
ค่ะ slate นะคะ
ใช้ยังไงครับ
ค่ะวิธีการเขียนของนักเรียนนะคะเขียนจากขวาไปซ้ายของนักเรียนตาบอดนะคะหรือนักเรียนที่จะใช้อักษรเบรลเวลาเราพลิกกลับปั๊บนะคะตัวหนังสือมัน้ก็จะมาเหมือนกับนักเรียนอ่านหนังสือปกติทั่วไปก็คือจากทางซ้ายมาขวา
โอ แล้วผมสังเกตเห็นมีตัวเนี้ยที่มีทั้งสองอย่างเลยแล้วมีแถบสีด้วยแล้วมีตัวอักษรปกติด้วยเบรลด้วยคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะเด็กที่มองเห็นเราก็จะใช้อักษรปกติแต่ทีนี้ที่พี่ทำควบคู่กันไปเนี่ยบางทีเราให้เด็กเล่นด้วยกันทั้งเด็กที่มองเห็นและมองไม่เห็นเด็กที่มองเห็นก็จะได้ช่วยนะคะช่วยเด็กที่มองไม่เห็นนะคะ
ครับ อ๋อ แล้วว่าถ้าเป็นน้องที่มีการบกพร่องทางการมองเห็นและบกพร่องทางสติปัญญาร่วมด้วยหรือว่าบางกรณีที่น้องเรียนช้าเนี่ยคุณครูก็จะต้องสังเกตแล้วก็โฟกัสทีละคนเลย
ค่ะ ค่ะใช่
โดยมีอุปกรณ์เสริมแปะที่โต๊ะนี่เลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ช่วยทำอะไรฮะ
ค่ะ ค่ะยกตัวอย่างสื่อที่เราเอามาแปะไว้ตรงนี้นะคะก็ใช้สำหรับเวลาน้องได้สัมผัสนะคะเวลาคุณครูสั่งนะคะน้องก็ได้สัมผัสตรงนี้ไปด้วยแทนที่คนอื่นเขาก็ไม่ต้องสัมผัสตรงนี้ค่ะ
ครับ งั้นสรุปคร่าวๆเด็กในห้องนี้ก็จะแบ่งเป็น3ประเภทใช่ไหมครับอาจารย์ก็จะมีเด็กที่มองไม่เห็นเลยเด็กที่มองเห็นได้แบบเลือนรางหรือว่า low vision
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็เด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาร่วมด้วยหรือว่าเด็กที่เรียนรู้ช้า
ค่ะค่ะ ค่ะ
อาจารย์ฮะและอย่างที่น้องอิงเขาต่ออยู่ตรงนั้นมันคืออะไรขอไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
อันนี้ทำอะไรครับ
ทำอะไรอยู่คะ
สะกดคำ แสดงว่าน้องอิงนี่คือเป็น low vision มองเห็นได้เลือนรางนะครับแล้วก็ผสมคำ
ค่ะ จริงๆแล้วเด็กเราก็จะมีความสามารถที่มากกว่านี้นะคะยกตัวอย่างของวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะโรงเรียนเราก็มีห้องคอมพิวเตอร์และเด็กเราก็เก่งเหมือนกันค่ะ
ครับ เอาอย่างนี้พูดแบบนี้นึกภาพไม่ออกผมขอไปดูของจริงเลยดีกว่าคุณผู้ชมที่ห้องคอมพิวเตอร์แต่ว่าตอนนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆขอบพระคุณนะครับขอบคุณน้องอิงกับเพื่อนๆด้วยนะบ๊ายบายขอบคุณครับเก่งมาก
เด็กๆขอบคุณค่ะ ค่ะ
ห้องคอมพิวเตอร์ เจอแล้วครับห้องคอมพิวเตอร์หลังจากที่เดินตามหาซะนานเลยอาจารย์กำลังสอนอยู่เลยฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีอีกรอบครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ค่ะครูสุริมาสุวรรณศรีนะคะครูโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะปฏิบัติหน้าที่การสอนวิชาคอมพิวเตอร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ
น่าสนใจมากคือเมื่อกี้เนี่ยผมมาจากห้องที่น้องๆเรียนพื้นฐานอักษรเบรลแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆไม่ใช่แค่อักษรเบรลนะแต่ยังมีเรื่องของคอมพิวเตอร์ด้วยก็เลยเกิดสงสัยในใจว่าน้องๆที่มองไม่เห็นหรือว่ามองเห็นเลือนรางเนี่ยจะเรียนคอมพิวเตอร์ได้ยังไงครับ
ค่ะ อ๋อค่ะเราจะมีโปรแกรมเฉพาะของเขาก็คือโปรแกรมเสียงโปรแกรมสังเคราะห์เสียงนะคะซึ่งจะสังเคราะห์เสียง ตามหน้าจอเขาเรียกว่า Screen Reader ในการ
Screen Reader
ใช่ค่ะก็คือจะอ่านหน้าจอทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพราะว่าในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีโฟลเดอร์ต่างๆที่เป็นภาษาไทยด้วยแล้วก็ทั้งภาษาอังกฤษด้วยทั้งชื่อไฟล์ใช่ไหมคะเขาจะใช้โปรแกรมสังเคราะห์เสียงนี่แหละในการที่จะไปค้นหาสิ่งที่เขาต้องการ
ครับ ครับ เรื่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั่วไปอย่าง Microsoft Office เนี่ยพอเข้าใจว่าวันหนึ่งน้องๆจะได้เอาไปใช้งานได้แต่พวกโปรแกรมเพื่อความบันเทิงอย่างเช่น
ค่ะค่ะ ค่ะ
Facebook อย่างเช่น Search Engine ต่างๆทำไมถึงต้องให้เรียนในหลักสูตรด้วยฮะ
เราสอนให้เขาได้เรียนรู้ว่าคนทั่วไปเขาเรียนตัวนี้แล้วนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็นเนี่ย เขาจะต้องเรียนรู้ตัวนี้ด้วยเพื่อเป็นการ connection ระหว่างเขาเองแล้วก็กับคนทั่วไปด้วย นะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆสำหรับความรู้ดีๆที่มอบให้นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมขอตัวดูน้องๆทำงานต่อ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ผมว่าครูอาจารย์ใส่ใจเรามากกว่าพิเศษอีกครับผมคิดว่าตามความเข้าใจผมเพราะว่าเขาต้องดูแลเราเหมือนลูกเพราะว่า หนึ่งเลยคือเรามองไม่เห็นการที่คุณครูเข้ามาคลุกคลีกับเราเข้ามาสัมผัสจับเนื้อต้องตัวพาไปเดินเล่นพาไปซื้อขนมพาไปให้เรารู้จักว่าอันนี้คือห้างอันนี้คือร้านอันนี้คือถนนอันนี้คือรถเขาทำมาหมดอะครับคนพิการไม่ว่าจะพิการประเภทไหนก็แล้วแต่ เขามีความสามารถแล้วก็มีความตั้งใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่า มันมีโอกาสในสังคมเปิดรับเขาหรือไม่ถ้าเกิด โอกาสในสังคมเปิดรับ ให้เขาได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนปกติเหมือนที่ผมเคยได้รับโอกาสนั้นเราก็จะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ให้ทัดเทียมหรือเกือบจะเท่ากับคนทั่วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอุ้มนี่จะพาเพื่อนๆไปไหนกันเนี่ย
อ๋อ อ๋อพอดีผมกับเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังจะไปที่แปลงเกษตรกันนะครับผม
แปลงเกษตรเหรอไปทำอะไรกันน่ะ
ครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บผักอะไรอย่างนี้ครับ
พี่ตูนขอไปด้วยคนได้ไหม
อุ้ยสนใจเหรอครับ
สนใจสิ
โอ้สนใจก็เชิญเลยครับผม
โอเคงั้นตามน้องอุ้มไปเลยไปด้วยคนนะไปกันเลยครับ
ครับ ว้าว
เฮ้ยสวยมาก สุดยอดครับเดี๋ยวไปดูแปลงต่อไปกันดีกว่าฮะ
ได้เลยครับลูกนี้
รู้ได้ยังไงว่าใช้ได้แล้วอาจารย์ใช่ไหมครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ชื่ออะไรฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อปัทมาค่ะ อาจารย์ปัทมาค่ะ
อาจารย์ปัทมาน้องเขารู้ได้ยังไงว่าต้นไหนดอกไหนผลไหนมันใช้ได้แล้วครับ
สอนให้เขาได้สัมผัสแล้วก็ได้ปฏิบัติจริงค่ะ ก็อย่างถ้ามะละกอนะคะ อย่างลูกที่สุดท้ายอะค่ะ เป็นลูกที่
ลูกข้างล่างเนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นลูกที่แก่สุดอะค่ะ ส่วนมากลูกด้านบนก็จะเป็นลูกที่อ่อนนะคะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
อ๋อครับแล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าพี่ตูนหิวหรือยังครับ
หิวแล้วสิน้องอุ้มเนี่ยเที่ยงพอดีเลย
เดี๋ยวถ้างั้นถ้าเกิดพี่ตูนหิวก็ตามผมกับมะละกอไปเลยดีกว่าโอเคไหมพี่
น้องอุ้มกับมะละกอ ตามไปไหนยังไง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับพี่ว่าเราจะตามมะละกอไปที่ไหนครับโอเคครับถ้างั้นไปเลยนะครับ
โอเค อาจารย์งั้นเดี๋ยวผมขอตัวตามน้องอุ้มกับมะละกอไปก่อนนะฮะอาจารย์ปัทมาขอบคุณมากๆครับรอด้วย อะไรอะกลิ่นหอมมากเลยอะอุ้ม
โอ้นี่แหละครับพี่ตูนนี่คืออาหารท้องถิ่นครับ
อาหารท้องถิ่น
ครับอาหารท้องถิ่นนะครับเมนูอาหารในวันนี้ก็จะมีส้มตำและก็แกงพุงปลา
โอ้โหอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาสวัสดีน้องๆทุกคนนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะอยู่นี่แล้วสวัสดีครับมีอะไรบ้างเนี่ยไหนแนะนำหน่อยสิ
แต่นี่ไงครับพี่ตูนเครื่องปรุงส้มตำของเรา
โอ้โห
นั้นเรามาแนะนำเครื่องปรุงกันเลยนะครับ
ครับ
มีพริกขี้หนูครับ กระเทียมครับ ถั่วลิสงคั่วครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวครับ กุ้งแห้งครับ ปูเค็มครับ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บเคี่ยวครับ มีน้ำปลาครับ มะนาวครับ สุดท้ายนะครับ มะเขือเทศครับ นั้นเรามาทำกันเลยนะครับพี่ตูน
มาเลยอยากกินแล้ว
พี่ตูนครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับหน้าตาของส้มตำของเราครับ
หน้าตาน่ากินมากมาพี่ช่วยถือดูอย่างเดียวไม่รู้ว่าอร่อยเปล่าชิมได้ปะเนี่ย
ครับครับครับลองดูครับลองดู
ขอลองชิมหน่อยนะ หอมไหมหอมไหม
<laughs> หอม
อืม
อร่อยไหมครับ
เฮ้ยอร่อยเลยอร่อยมาก
อ๋อครับก็ธรรมดาอยู่แล้วครับพอดี พวกเราที่ทำส้มตำนะครับเคยได้รับรางวัลที่ Impact Arena เมืองทองธานีจากการแข่งขันที่งานศิลปะหัตถกรรมนะครับก็ได้รับเหรียญทองมานะครับ
โอ้ได้เหรียญทองด้วยมิน่าถึงอร่อยขนาดนี้นอกจากส้มตำแล้วยังมีอะไรครับอุ้ม
ครับ อ๋อนอกจากส้มตำแล้วเรายังมีแกงพุงปลาหรือว่าแกงไตปลาของภาคกลางอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อภาคกลางจะเรียกแกงไตปลา
ครับ
นะครับถ้าคนใต้เรียกแกงพุงปลางั้นไปชิมกันซิเป็นยังไงบ้าง
ครับพุงปลา ครับไปครับ
อ้าวอาจารย์อยู่ตรงนี้พอดีอาจารย์สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
เมื่อกี้นี้น้องอุ้มบอกตอนพาผมเดินมาบอกว่านี่เป็นอะไรนะวิชาอาหารท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยมันอยู่ในหลักสูตรไหนยังไงครับอาจารย์ครับ
อ๋อมันก็อยู่ในหลักสูตรธรรมดานี้แหละค่ะ
คือถ้าเป็นเด็กธรรมดาทั่วไปทำอาหารเนี่ยก็ว่าเก่งแล้วแต่น้องพวกนี้มีความบกพร่องในการเห็นบางคนเห็นเลือนรางบางคนไม่เห็นเลยแต่สามารถรู้จักวัตถุดิบและหยิบนำมาปรุงอาหารได้อาจารย์ทำยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการฝึกนะคะประสบการณ์นะคะ
อืม ครับ
ก่อนที่เราจะสอนให้เด็กๆใส่อะไรเราต้องให้เด็กเขารู้จักวัตถุดิบก่อน
ครับ
อันนี้มะละกอนะอันนี้มะเขือเทศนะอันนี้อะไรนะคะปูเค็มอะไรอย่างเนี้ย
อย่างที่อุ้มแนะนำส้มตำเมื่อกี้
ใช่ค่ะเด็กๆเขาจะต้องรู้จักก่อนว่าวัสดุอันนี้ที่เราจะนำมาประกอบอาหารมันคืออะไร
ว่าแล้วผมขอชิมทั้งแกงไตปลาทั้งหมูหวานเลยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ เป็นโรงเรียนที่มอบโอกาสทั้งเรื่องการเรียนและส่งเสริมอาชีพ เด็กๆเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะมีตาที่มืดบอด แต่โชคดีที่มีโรงเรียนแห่งนี้เป็นเสมือนแสงไฟส่องทางชีวิตให้พวกเขาก้าวออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ และประกอบอาชีพสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้
ผมจบจากที่ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับทุกวันนี้นะครับก็นำวิชาการนวดเนี่ยครับไปใช้ในการประกอบอาชีพนะครับก็สามารถนำรายได้มาเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ครับทั้งนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่ให้โอกาสกับคนตาบอดนะครับที่นำอาชีพมาให้นะครับเพื่อจะไม่เป็นภาระของตนเองและครอบครัวครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมสนองเสลาคุณครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นผู้สอนนักกีฬาของโรงเรียนของจังหวัดและของทีมชาติด้วยครับ
แสดงว่าที่โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้นี่ก็มีการป้อนนักกีฬาสู่ระดับทีมชาติด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อย่างเช่นน้องคนนี้
น้องคนนี้ก็อนาคต
อนาคตทีมชาติ ชื่อน้องอะไรฮะ
ชื่อน้องสิงคาชื่อเล่นสิงคาชื่อจริงชื่อภูวเรศโมมิตรครับ
มีการส่งต่อในระดับจังหวัดหรือระดับประเทศยังไงบ้างครับ
ครับก็นักกีฬาที่ติดตัวโรงเรียนแล้วเราก็จะ ส่งเป็นตัวแทนของจังหวัดเข้าคัดเลือกเป็นนักกีฬาคนพิการนะครับเข้าร่วมแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติหลังจากนั้น ชนะกีฬาคนพิการแห่งชาติก็จะพาไปคัดเลือกเป็นทีมชาติต่อไป
โอ้โหเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปคุยกับพระเอกของเรานักกีฬาทางด้านหลังหน่อยนะฮะขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมเชิญครับ ครับเชิญครับ
ไปคุยกับเขากันครับ สวัสดีครับน้องสิงคาสวัสดีครับน้องอะไรเอ่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องมะครับ
น้องมะทำอะไรฮะมีตำแหน่งยังไงทำไมถึงมาฝึกซ้อมคู่กันได้
เป็นผู้นำวิ่งครับ
ผู้นำวิ่ง
ครับ
ผู้นำวิ่งทำหน้าที่อะไรบ้างฮะ
ช่วยพาเขาวิ่งครับ
อ๋อก็คือจะถือเชือกอันนี้
จะเชือก
อ๋อแล้วก็วิ่งคู่กัน
ครับ
แล้วทำไมน้องสิงคาถึงตัดสินใจมาวิ่งครับ
ได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่และครูอาจารย์นะครับผมขอขอบคุณนะครับไปยังคุณครูสนองเจือคุณนะครับที่ปั้นผมให้เป็นถึงทุกวันนี้ครับ
ครับแล้วเรามีใครเป็นไอดอลไหมในเรื่องการวิ่งรุ่นพี่ในโรงเรียนมีบ้างไหมฮะ
ก็มี พี่วัชรินทร์กับพี่สุภชัยซึ่งเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยครับ
โอ้โหสองคนนี้ก็ประสบความสำเร็จไปแล้วทั้งคู่เลยนะครับวันหนึ่งเราอยากจะเป็นแบบเขาบ้าง
ครับ
นะฮะงั้นไม่กวนแล้วเดี๋ยวให้สิงคากับพี่มะซ้อมกันต่อแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สิ่งที่ทำให้เป็นแรงบันดาลใจของผมที่อยากให้ผมเป็นนักกีฬา ก็คือพ่อแม่เมื่อก่อนคุณพ่อผมก็ได้เป็นนักกีฬามาราธอนใน ของจังหวัด นครศรีธรรมราชครับแล้วก็ คุณพ่อเห็นว่า จะให้ผมมา ฝึกซ้อมจะมาวิ่งเพื่อจะได้เป็นนักกีฬา กีฬาเหมือนพ่อครับก็โรงเรียนให้การสนับสนุนในด้านการศึกษาในด้านอุปกรณ์การเรียนที่อยู่อาศัยทางโรงเรียนก็ให้การสนับสนุนต่างๆอีกมากมาย หลายอย่างด้วยกันครับ
การบกพร่องทางการเห็นของเด็กๆที่นี่ไม่ได้เป็นปัญหาในการใช้ชีวิตเลยครับเพราะหัวใจของพวกเขาแข็งแกร่งมากพอที่จะยืนหยัดเพื่อใช้ชีวิตที่สำคัญพวกเขาดูมีความสุขไม่แพ้เด็กๆทั่วไปเลยและนี่แหละครับที่สุดของแรงบันดาลใจเพื่อให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านเรื่องร้ายๆไปด้วยรอยยิ้มเล็กๆของพวกเขาเหล่านี้นักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานี จากที่ได้เห็นความสามารถและความตั้งใจจริงของน้องๆในวันนี้แล้วเห็นได้ทันทีเลยนะครับว่าความหวังและกำลังใจดีๆเกิดขึ้นได้ทุกวันตราบใดที่เรายังคงมีลมหายใจอยู่แม้ว่าน้องๆในโรงเรียนแห่งนี้จะมองไม่เห็นหรือบางคนก็มองเห็นเลือนรางไม่ชัดเท่ากับพวกเราทุกๆคนนะครับแต่โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้ล้วนเป็นที่เติมเต็มความหวังและสร้างแรงบันดาลใจจากความร่วมมือของครูอาจารย์ชุมชนนักเรียนและศิษย์เก่าทำให้พวกเขามองเห็นเป้าหมายมองเห็นแสงสว่างในชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งครับและทั้งหมดนี้คือรายการแรงบันดาลใจแห่งความหวังในวันนี้กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมวรัตน์ วานิชวัฒนากุลลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามชมและสวัสดีครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ โทร 02 288 5555